วันนี้ครูปานจะพาคุณมาชมนิทรรศการ หน้านิ่งครับ พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปต่อ
เราเธออย่าทิ้งกันไปเพราะ
ซับใจไปกับหน้านิ่ง อยากให้คุณเข้ามาแล้วก็ ใช้เวลาค่อยๆอ่านสิ่งที่เรา ตั้งใจทำนะครับ เข้ามาปั๊บคุณจะเจอกับห้องห้องแรกเป็นห้องขาวสว่าง แล้วก็มีหน้านิ่งสีขาวยืนอยู่หนึ่งตัวโบกมือทักทาย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผนังขาวของเรา ได้เต็มไปด้วยผลงานศิลปะของคนที่เข้ามาดูนะครับอย่างไม่น่าเชื่อว่ามันมีผลงานชิ้นใหม่เกิดขึ้นอยากให้คุณได้มีส่วนร่วมในการทำผลงานชิ้นนี้ครับ สติกเกอร์แปะเข้าไป บางคนก็วาดรูปดูเป็นม้าดูเป็นดอกไม้อ่ะเก่งทั้งนั้นเลยทุกคนมีการ create สิ่งใหม่เกิดขึ้น แล้วพอมารวมกัน มันน่ารักมากสติกเกอร์น่าจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เหมาะกับคนที่ ถ้ายิ่งเป็นแฟนกันนะ ห้องนี้จะแบบ มีความสุขมากเป็นการบอกความในใจเป็นการบอกความรู้สึกที่เรา เก็บเอาไว้ข้างในแล้วเป็นการบอกรักกันที่แบบดีมาก อยากให้คุณมานั่งฟังด้วยกันหรือถ้าใครไม่มีแฟนนะมานั่งฟังคนเดียว ไม่เหงาหรอกมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็ฟังแล้วมีความสุขมีความหวังอ่ะแล้วก็อย่าลืมมาหมุนคาชาปองนะครับ ดูซิวันนี้เราได้คำว่าอะไรวันนี้เราได้คำว่า พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปต่อเหมาะกับวันนี้มากเลยอ่ะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนของครูปาน ครูปานก็เลยได้พา ที่บ้านมาเดินชมนิทรรศการหน้านิ่ง อันนี้ เราจะทำอะไรยังไงกับเขาก็ได้เพราะเขาอยู่ตรงนี้ทำอะไรก็ไม่ผิด ให้เขากอดเราก็ได้ อยากหลับอยู่ตรงเนี้ย ห้องมันน่าหลับมากเลยจริงๆนะ มันผ่อนคลายอ่ะมันแบบ มันมืดๆมันเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า อ่ะตรงนี้อ่ะ เข้ามาถ่ายเลย เป็นฮีโร่ อยากให้เห็นว่าคนที่มางานแล้วเขาแบบว่า happy กับการวาดหน้านิ่งของเขาเอง วาดเสร็จแล้วมันก็ขึ้นจอได้เลย กลายเป็นหน้านิ่งของคุณเอง สำหรับห้องนี้นะครับ เป็นห้องที่เล่าเรื่องราวการสร้างคุณหน้านิ่งของเรานะครับมันก็จะมีโต๊ะทำงานของครูปาน มีสเก็ตตั้งแต่ครั้งแรกที่ครูปานสเก็ตมีขั้นตอนในการวาดรูปตั้งแต่ต้นจนลงสีจนเปลี่ยนสีจนทุกอย่างอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มีรูปที่เป็น painting ที่เป็น original ด้วย นะครับ แล้วก็มีแน่นอนต้องมี sculpture ตัวเล็กๆของหน้านิ่ง และมีตัว Secret อยู่ในนี้ด้วยนะ มีตัว Secret มีแค่ 30 ตัวเท่านั้น นี่ แล้วนี่คือโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานของจริงๆคือมันคือโต๊ะทำงานของนับดาวนะ ของจริงต้องมีรีโมทคอนโทรลอยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> ไม่ใช่ เป็นรีโมททีวี แต่จริงๆที่บ้านครูปานก็มีรีโมทคอนโทรลจริง รีโมททีวีจริง อันนี้เป็นโต๊ะทำงานจริงนะครับ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ที่ครูปานนั่งทำงานจริงๆ เขาห้ามจับแต่ว่าไม่เป็นไร เราถือว่าเราเป็น artist กัน น่ารัก ดูละครแล้วอินมากเลย นี่ มาตัวนี้ อยู่ในละครครับ ใครจะได้ไป ใครจะได้ไป นี่คือตัว Secret นี่สองตัวนี้ เอาละครับ ขอให้คุณมา ชม Exhibition หน้านิ่งนะครับ ซับใจไปกับหน้านิ่ง อยากชวนคุณมา นิ่ง ๆ ด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน มาหาหน้านิ่งของคุณให้เจอ ครูปานว่าเจอแน่ ๆ
เราเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ